สวัสดีครับท่านผู้ชม มาฟังสาระน่ารู้ไปพร้อมๆกัน
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอตอนพลังงานน้ำเขื่อนภูมิพล เขื่อนภูมิพลดูดกักน้ำเป็นจำนวนมาก น้ำข้างหน้าเขื่อนมีระดับสูง ข้างหลังเขื่อนระดับน้ำต่ำ ความต่างระดับนี้เรียกว่าพลังงานศักย์ เมื่อเจาะรูเขื่อนน้ำจะไหลจากหน้าเขื่อนซึ่งมีระดับสูงมายังหลังเขื่อนซึ่งมีระดับต่ำ เมื่อนำใบพัดไปขวางทางน้ำไว้ น้ำจะพัดให้ใบพัดหมุน เมื่อต่อแกนของใบพัดเข้ากับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็จะหมุนและจ่ายไฟฟ้าออกมา น้ำหน้าเขื่อนและหลังเขื่อนที่แตกต่างกันทำให้เกิดพลังงานศักย์ซึ่งอาจเปลี่ยนให้เป็นพลังงานจลน์ได้ โดยปล่อยให้น้ำไหลจากระดับสูงลงไปสู่ระดับต่ำ ติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook YouTube ไลน์ และ Instagram แอท สารานุกรมไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช